สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มาทำบุญขึ้นบ้านใหม่บ้านน้องเล็ก น้องที่ทำงานครับ ก็เป็นหมู่บ้านสร้างใหม่ครับสวยๆทางนั้นเดี๋ยวจะพาไปดูครับ ก็ เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น ที่เห็นอยู่นี้ประมาณเดี๋ยวนะ เห็นเขาบอกว่าสองล้านหก ฝั่งนี้สองล้านหก ฝั่งนี้สองเก้า ใครได้ห้องริมก็ดี อยู่ทางวัดไผ่เขียวดอนเมือง ข้างหน้านี่ก็ต่อเติมเอาเองนะครับ ข้างหน้า ข้างหน้านี่ต้องต่อเติมเอาเองทุกที่ แล้วก็หลังบ้านนี้ก็ต่อเติมเอาเองเพราะว่า ตัวบ้านเขามีให้แค่นี้
เราบอกเขาได้ได้กระเพาะทุเรียน กระเพาะทุเรียน
ยัง
ก็เอานี่ค้างไว้
กลางห้องอย่างนี้เหรอ
ใช่
อ๋อตรงห้องน้ำเนี่ย
เออกลางไว้ บันไดออกมา ถ้ากั้นถ้ากั้น
ต้องกันนู้น ตรงนี้ช่องเดียว คือกั้นระหว่างประตูอะ ไม่ให้มันทะลุทีเดียวไง
แต่แอร์นะ
เออว่ะ
มาดิ
ครับ
คนละส่วน
ให้หนูขึ้นไป
ไปขึ้นไปก่อน
อืม เออแอร์จะติดตอนนั้นเสียนะ
ไลฟ์ใช่ไหม
ใช่
จะบอกว่าข้างบนมีสามห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ เป็นที่แบบห้องดีมาก
ห้องสวยมากเลยใช่ไหม
ใช่
เหมือนว่า
นี่มาห้องหนึ่งก่อนนะ ห้องหนึ่งคือห้องใหญ่สุด นี่ สีชมพู
โอ้โห สีชมพูสวยงามมาก
ใช่ นี่ก็จะมีรอตั้ง
อ๋อห้องใหญ่อันนี้เป็นห้องใหญ่ห้องกว้างเนาะ
ใช่ค่ะห้องใหญ่ห้องกว้างเลย
อืมอันนี้เป็นประตูเข้าห้องน้ำ
ค่ะ ดูห้องน้ำ
อืม ติดแอร์เรียบร้อย
ใช่ เดี๋ยวนะ เฮียเฮียไปรับเบนซ์ไปรับเบนซ์หน่อยเฮีย เลื่อนเป็นห้องใหญ่ ติดแอร์เล็กๆพอดีเย็นมาก
อืมเย็นมากเลยใช่ไหม
อ้าวก็จะมีตรงนี้ ประตูตรงนี้แท่นเขาล็อก <laughs> เดี๋ยวหนูฮะเดี๋ยวให้ป่ารอตรงนี้ก่อนนะ
<laughs>
อ่า นั่น
นี่อันนี้เป็นห้องน้ำ
ห้องน้ำนะคะ
อืม
ห้องน้ำสวยไหม
อืมสวยสวย
กว้างแต่สกปรกนิดนึงยังยังไม่มีเวลาทำเลย <laughs> ไม่ได้นอนสามคืนทำบุญบ้าน
อืมอ่ะไปไปดูห้องต่อไป
ไปดูห้องต่อไป
อันนี้ห้องใหญ่ห้องแรก
มาพาไปดูอันนี้ห้องลูกชาย ห้องเล็กคือห้องลูกชาย
ห้องลูกชาย อ๋อ
รกหน่อยนะคะ
อ๋อธรรมดาวัยรุ่นวัยรุ่นก็อย่างนี้แหละ
ยังไม่ทันได้เติมค่ะวัยรุ่น เติมไปสี ยังไม่พร้อม
อ๋อชอบโทนโทนชอบโทนสีนี้นะสีน้ำเงิน
ใช่ยังไม่พร้อม แล้วก็ต่อไปคือห้องลูกสาว
อ๋ออันนี้ห้องลูกสาว
ยังไม่ทันได้เก็บอะไรเลย
อ๋อลูกสาวยังไม่มาอยู่ยังไม่ได้เก็บ
ยังไม่ทันได้เก็บห้อง แต่สั่งของมาแล้ว
อ๋อก็ใหญ่เนาะเนี่ยก็ใหญ่อยู่อืม
สั่งของมาแล้ว
พอดีเลยสามห้องนอน
ใครสนใจนะ ตอนนี้เขาลดราคาเหลือสองล้านเก้าเอ้ยเหลือสองล้านหก
อ๋อ เดี๋ยวสอง
จากสองล้านเก้ากว่า
เดี๋ยวสองล้านหกอ๋อ
ใช่ใครสนใจจะมีเป็นแถว
ถูกมาก
เพิ่งทำมาใหม่ น้ำไม่ท่วม น้ำไม่เข้าด้วย เดี๋ยวดูนะให้
ให้ดูวิวด้านนอก
นี่ สวัสดีค่ะ มากับใคร นั่งก่อน เดี๋ยวลงไป นี่นะ แถวนั้นยังไม่มีคนจอง เพิ่งทำเสร็จ
อ๋อเพิ่งเสร็จยังยังไม่มีอืม
เพิ่งทำเสร็จได้สองวัน แต่แถวนี้เต็มหมดแล้ว แถวนี้เต็มหมดแล้ว ไปไหนอ่ะ นั่งก่อนดี นี่ อันนี้คือรถหนูบุญนะ สามคันนี้
อืมสามคันนี้นะ
คือรถของใช่ แต่จอดได้แค่คันเดียว <laughs> วิวสวย
<laughs>
แต่ตรงนี้ยังไม่ทันได้สร้าง
ยังไม่สร้าง
จ้ะ
สวยๆนะครับแถวนี้บ้านสวยเลยเนี่ย โอเค เย็นเลย ลงล่าง
ลงข้างล่างกันดีกว่า นะ
ตอนนี้ก็เสร็จพิธีแล้วไปส่งพระนะครับ
ใส่กันเบิร์ดอ่ะก็ออกมาล่ะ
ใส่กระตัก ก็จะสตาร์ทเครื่องแล้วมั้ง
แม่ให้แม่มาช่วยทำลาบหมูกับหวานเล็กกับแม่มาตอนมาตีห้า
ได้
เลยบอกว่า จ้างทำไมจ้างไม่มา ไม่มี จ้างอามา จ้าง จ้างหลาน มามาให้หนูเป็นมาสอนนี่บอกทำไมไม่จ้างป้าแก้วพี่แก้ว
เออไม่บอก
ไม่เห็นอาม่า เห็นอาม่าไม่สบายก็เลยไม่บอกก็บอกว่าอาม่าไม่สบาย
ก็หลังจากพระสันแล้วโยมก็สันต่อครับ พอโยมสันแล้วก็ มารยาทของ เจ้าภาพหรือว่ามารยาทของ ผู้มาร่วมงานตามประเพณีบ้านเฮาก็ต้อง ห่อใส่ถุงกลับบ้านครับ เพิ่นกำลังห่ออยู่
นี่ไหวนะป๋า
อืม
เพราะว่า
ไหวอยู่
อันนี้
กระเป๋าขาดหรือเปล่านั่นน่ะ
คนละอันนี้สอง
ฮะ
กระเป๋าขาดหรือเปล่า
ปกติเอามาสองใบ
โอสัตว์กินเจได้เนี่ย ฮะ เขาจะยุมาไปให้น้องชายนะ
มันจะยัดยัดเข้าไหมเนี่ย
เอาไป
น้อง
ยัด
ให้หลานเนี่ย
กระเป๋าจะขาดไหมเนี่ยดูหน่อยสิ
นั่นน่ะสิป๋า
โอ้
อายเขาเอาใส่ไปดิ
หวานมันพอไหมหวานไปให้พวกของพี่ดาพี่มุ้ยนะ
ถ้ากำลังฮิต ถ้ากำลังฮิตแฟชั่นนี้กันอยู่
ฮะเอาหวานอยู่ไหม
บอ
มีบ่
พี่ดาพี่มุ้ยอะ
หวานใส่กับยางอีกเอ้า
เอาไข่ให้เจ้าไปแล้วเด้
บ่บ่เอาเลยละเต็มบ่แล้ว
เอาไปอีกปะ
เอามาถุงหนึ่ง
นิ้วได้หวานหรือยัง
หวานเยอะ ที่เอาลาบหมูใส่น้องอุ่น อ้อมบัดนึง ใครเหยียบเอา ปลา ข่อยชื่อจังยันถุงขาด
บ่ขาดดอกปะนั่งรถอยู่บ่ได้หิ้ว
นี่ไงนี่อย่างนี้ไงเดี๋ยวให้ของนี่
อันนี้